ส่วนเรื่องราวข่าวดีรอบโลกของเราในวันนี้นะคะ วันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาบ้านเราเนี่ยเป็นวันครู แต่ว่าที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเนี่ยเกิดเหตุการณ์ต้องบอกว่าเป็นโศกนาฏกรรมขึ้น ก็คือมีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปชนเครนบนตึก
ครับ
แล้วก็ตกลงมามีผู้เสียชีวิต
อืม
สอง คน แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจจะมากกว่านี้นะคะถ้าเกิดว่าคู่รักคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นดวงของเขาจริง
ครับ
ๆ แต่เป็นดวงดี
อืม
ไปดูเรื่องนี้กันเลยค่ะ คือมีคู่รักชาวอังกฤษ สอง คนนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนขับเครน ปกติเนี่ยเจ็ดโมงตรงปุ๊บเนี่ยเขาจะเข้าประจำการแล้วเขาจะเป็นคนคอยดูแลเครนต่างๆ
ครับ
แต่วันนั้นเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ สองคนนี้ตื่นสาย
เออ
เขาก็เลยไม่ได้ไปทำงาน ผลสุดท้ายก็คือพอเฮลิคอปเตอร์ไปชนเครน อันที่สองคนนี้ต้องประจำการทุกวันเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ตกลงมามีผู้เสียชีวิตสองคน แต่สองคนนี้ยังคงหลับอุตุอยู่นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยไปทำงานสายเลยในรอบหลายปีมาแล้ว
อืม
แต่วันนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้ว่ามือถือไม่ปลุกหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาไม่ตื่น
อืม
ตื่นมาอีกที เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปแล้ว และตอนนั้นเนี่ยสองคนนี้ยังอยู่ใต้ดินของตึกนี้อยู่ก็เลยปลอดภัย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยในอังกฤษก็เลยล่ำลือกันว่าคู่รักคู่นี้เนี่ยเป็นคู่รักที่โชคดีที่สุดในรอบปี แล้วก็ในอังกฤษเลย เพราะว่าเกือบจะหวิดดับจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ชนเครนแล้วก็ตกลงมาแล้วนะคะ
อืม คือถ้าเป็นไปตามปกติ
อืม ค่ะ
ก็จะตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปทำงานก็น่าจะอยู่บนอาคารที่เกิดเหตุแล้ว
ถูกค่ะ ใช่ เป็นเวลาที่เฮลิคอปเตอร์นี่ไปชนกับเครนพอดีเลย
โอ้
นะคะ
แหม่ เนี่ยนะครับ
ดวงเนาะ คนเราจะรอดก็รอดนะคะ
เออ แหม่ แต่ว่าก็ขอแสดงความเสียใจกับคนที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวด้วย
อืม ค่ะ